บานาน่าก็จะอุดหนุนร้านนี้ต่อไปเพราะว่าแตงกวาเขาน่ะคุณภาพดีจริงๆค่ะ
เพราะ
และพ่อค้าก็ใจดีน่ารักทุกคน
ค่ะ
ส่วนราคาแตงกวาก็เริ่มลดลงมาแล้วตอนนี้ก็เหลือกิโลละสี่สิบลีลาหรือว่าสี่สิบบาท
ส่วน ตอน
บานาน่าก็จะหยิบใส่ถุงไปแบบไม่รู้ว่ามันจะถึงโลหรือว่าเกินนะคะ
บาท
ก็หยิบหยิบใส่ไปพ่อค้าชั่งแล้วก็บอกว่ามันเกินโลมาหน่อย
พอ
ก็จะรวมเป็นห้าสิบลีลาหรือว่าห้าสิบบาทเรียบร้อย
บาท
วันนี้ก็จ่ายตลาดซื้อผักซื้อผลไม้เต็มรถเข็นพอดี ก็ถึงเวลากลับบ้านลากรถเข็นเข้าบ้านแล้วสินะขาไปเนี่ยก็สบายสบายตัวขากลับก็ทุลักทุเลมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
อี ค่ะ แต่
และนี่ก็คือผักผลไม้ที่กล้วยซื้อมาทั้งหมดในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบลีลา
และ หรือ
หรือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไทยทั้งหมดทั้งมวลนี้ล่ะค่ะและคลิปจ่ายตลาดของบานาน่าก็ขอจบลงเพียงเท่านี้
ทั้ง ค่ะ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้บานาน่าด้วยนะคะคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปทำกับข้าวรัวๆรอชมด้วยนะคะ
นี่ คลิป
บ๊ายบายค่ะ